ปลาอย่างน้อยเนี่ย เดี๋ยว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  <coughs> ปลาอย่างพี่น้อง หืมเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตครับ มันจะหลุด หืม หลังนี่ปลาอย่างพี่น้อง อู้มีปลาพี่น้องมีปลามีปลา ปลายังปลายังปลายัง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง ว่าจะตื่นเช้าๆกว่านี้อยู่ดอก มันนั่นตื่นบ่ตื่นตื่นบ่ไหว <laughs> ลุกบ่ขึ้นไหมครับพี่น้องว่าจะตื่นยามมื้อเช้าไหมตื่นเช้าๆไต่ไฟมายามมาซั่นว่า ลุกบ่ได้ นะครับ บ่เลยพี่น้องอีเกิ้งกำลังขึ้นนะครับเอ้ยยังก็อีเกิ้งมันว่า ไอ้พระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง แดงจึงครึ่งอยู่ ไปพี่น้องพาพี่พาน้องไปยาม เบ็ดยามมื้อเช้าครับ <coughs> บรรยากาศยามมื้อเช้าดีดีพี่น้องน้ำหมอก โอ้ย <coughs> มาสิดขึ้นสูงเถอะ ที่ลุกตัวเช้าให้แน่ลุกบ่ได้ มันนานแหกมันเถอะเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ พอได้ต้มนี่แหละครับ บ่หมานปานใด คอน้อย สี่หาตัวปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง นะครับแต่ก็ถือว่าหมานละวะ นะครับในยุคนี้ ปีนี้ปีมันแรงครับปีนี้ แรงแห้ง มือนี้ใส่กล้องปูหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผลการชมการเบิ่งเป็นจังไดก็แจ้งเข้ามาเด้อมันชัดมันเจนบ่ นั่นพี่น้อง โอ้แรกแหกมันมาแล้ว <laughs> มีแต่ลูกแม่เดียวพี่น้องเอ้ย โอ้หลุดเร็ว โอ้ยหลุดไปนี่แม่ เขาน้อยดอกว่า เขาไงไปทางใดอีก ถือไปคอน้อยหลุดจ่อยตรงพี่น้องกันนะ ดึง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 มันออกมาหลุด หลุดข้ามือ เอาตามกันต่อไปครับ ได้จากตัวอยู่พี่น้องเลย โอ้พี่น้องเมืองหลังนี่พี่น้อง กงก็กงแน่เถอะเนาะ อยู่บ่เนาะพี่พี่น้องพี่เพเพชรอ่ะ ก็น่ะ ก็น่ะไหลกันนะพี่น้อง ไหลไปเบิ่งกันนะ เป็นยังจัง กงก็ปานนั่น โอ้ย เห็นหมากเบ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ปลายังนอ อ่ามันเอ้ย ปลายังเฮ็ด จังหลุดว่ะ เสียดายที่ ปลายังพี่น้องว่า เดี๋ยวจะเสียวเถอะเนาะ นั่นหลังแรกหมานมาแล้วพี่น้อง ตัวแรกแหกหมาน โอ้ยตายแอดแลด ถือไอ้ช่อนเล็กครับ ช่อนเล็กช่อนเล็ก บ้านผมมันว่าปลาข้อน้อย ขออนุญาตปลดครับ มีแต่ลูกแม่เดียวปลาก็ได้ ต่อไปครับ <coughs> ที่เครื่องอาทิตย์ก็คืนแล้ว หลังนี้ปลายังพี่น้อง อู้มีปลาพี่น้องมีปลามีปลา ปลายังปลายังปลายัง เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ปลาพี่น้องเบิ้งครับโอ้ไอช่อนครับไอช่อนไอช่อน นั่น ตัวแรกของปลาใหญ่มาแล้วครับพี่น้อง พอได้ปนแล้วตัวนี้พอได้ปนแล้ว งานมาแล้วพี่น้องงานมาแล้ว นะครับปลาคอเป็นนุ่มตัวงามเติบเลยพี่น้องตัวนี้ ตัวพอปนนะครับไปต่อไปครับ คอยเก็บคอยกำคอยหาไปนี่ละ เริ่มห้างแล้วปลากระไดพี่น้องเบ็ดใกล้ๆสิ มืดแล้ว โอ้ย มาอีกบ่เนาะ <coughs> ในปลา คอ น้อยตัวเดียวนะหมอเนาะ <coughs> ก็บ่ถือว่าน้อยก็พอปนอยู่ดอก <coughs> ขึ้นมาสูงแต่ เป็นหยังคือดีดดองๆมาถึง คืนนี้ได้บัก บักคอใหญ่นี่เลยพี่น้อง คืนนี้ นะครับตัวบักใหญ่เฮือนละ นี่เลยที่นี่เลยพี่น้อง โอ้ บ่หลอน มืดหรือบ่มีตัวเดียวนี่บ่ปลาคอใหญ่นะ หาทงนี่ ไปต่อไปครับ เดี๋ยวปนเดียวดีนี่บ่พี่น้องผม หลังใดก็คือเก่าหลังใดก็คือเก่าอยู่เลี้ยวไป โอ้หลังพุ่นคือเป็นกองกองพี่น้อง หลังอยู่ไกลๆพุ่น นี่กันนะ คือบ่กะลาศาสตร์บ่ กองเหรียญคือกองอีหลี <coughs> พี่น้องอยู่พี่น้องอยู่อยู่อยู่ พี่น้องดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้วโอ้ พันกับพันเนี่ยแต่น้องพี่น้องเอ้ย ปลาอย่างน้อยเนี่ย เดี๋ยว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  <coughs> ปลาอย่างพี่น้อง เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตครับ มันจะหลุด โอ้บักช่อนใหญ่พี่น้อง โอ้ปวดพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับพี่น้อง โอ้ย พันกับพันเนี่ยแต่น้องบานนะ อึ๊บ โอ้หมานมาอีกเนาะเมื่อคืนกับหมานตัวหนึ่งบักใหญ่ยังสี่เลยพี่น้อง โอ้ย ตัวดื้อเขาเว้ย โอ้มาแล้ว โอ้ มีป่ามีป่า ถือออกมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตปลดครับ มานมานมานพี่น้องมานมานมาน ยองปลาเขามุนอุยปุยตัวเด้อคุณหนามุนเขาเว้ย ไปต่อไปครับ โอ้หมานมาแล้วหมานมาแล้ว ต่อไปพี่น้อง โอ้สิหมดแล้วพี่น้องเบ็ดก็ได้ <coughs> บรรยากาศยามเบ็ดยามเศร้าๆครับหมานแด่บ่หมานแด่หมานบ่หมานก็ต้องหานะครับลูกอีสาน นะครับหาอยู่หากิน เมืองหลังสุดท้าย เป็นจังได มิดซีรีครับพี่น้อง ไปไปสรุปยอด หมองจอดรถครับ สรุปยอดครับพี่น้อง นะครับ ได้ปลาสามตัวนะครับพอได้ปนได้ปน พอได้ต้มได้แกงอยู่นะครับ สามตัวงามๆครับ เอาขอบคุณทุกซับทุกไลครับ นะครับทุกคนเป็นทุกการติดตามนะครับที่เป็นกำลังใจทีมงานหากินถิ่นอีสานมาตลอดนะครับมากดไลค์ใจกดแชร์ครับ เออสำหรับมื้อนี้ก็ นะครับอย่าลืมเอ่อ เอ่อคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับพี่น้องนะครับ เอ่อมักบ่มักจังไหนจังไหนติชมแนะนำแนวใดนะครับ เออกะสีน้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผู้กองนัดคนโกสุริโยบันทาครับมินิโกไปหนาเงินใส่กับบ่มีครับพี่น้องเออฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับโชคดีมีชัยสุขสุขคนสวัสดีครับผม